สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันกับหัวข้อคำทำนาย คุณและเขาจะได้มีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมอีกหรือไม่นะคะ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ถ้าความสัมพันธ์คุณมีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะทำให้คุณทั้งคู่ต้องห่างกันไปหรือแยกย้ายกันไป เราจะมาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะว่าแล้วคุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมอีกหรือไม่ เราจะมาเช็คพลังงานตัวเขาก่อนนะคะ พลังงานตัวเขาเป็นยังไงบ้าง ในไพ่10ไม้ตอนนี้คุณอาจจะมีการบล็อกกันไป มีการตัดจบกันไปนะคะ มีการแยกย้ายต่างคนต่างไป ไพ่ Temperance นะ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่มีประเด็นนะคะ มีประเด็นมีปัญหากันเกิดขึ้น เป็นเพราะว่าตัวเขาไม่ได้เหมือนเดิมกับคุณ นะคะ คุณรู้สึกได้ว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก การกระทำของเขาคำพูดของเขาหลายๆอย่างในตัวเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย การที่เขาไม่ใส่ใจ การที่เขาไม่มีเวลาให้ นะคะ และการที่เขามักจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่เสมอ มีอะไรที่ทำให้คุณเคลือบแคลงสงสัยในพฤติกรรมของเขาอยู่ตลอดเวลา นะคะ จากคนที่เคยเจอกันนะคะ จากคนที่เคยพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลา นะคะ กลับกลายเป็นว่าในวันนี้เขาไม่เหมือนเดิม คุณรู้สึกได้นะคะว่าเขาเปลี่ยนไปไพ่คิงถ้วยนะ ตอนนี้ตัวเขาเปลี่ยนไปจริงๆนะคะ ความคิดอารมณ์ความรู้สึกเขาที่มีต่อเราไม่ได้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไพ่สองเหรียญ ความสัมพันธ์ที่คุยบ้างหายบ้าง หรือความสัมพันธ์ที่เขามามาหายหายนะคะ อาจจะไม่ได้หายไปในทีเดียว แต่ไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะคะ เวลาที่ให้กับคุณ ก็แทบจะไม่ค่อยมีเลย คุยกันก็คุยกันแป๊บๆนะคะ แล้วก็เขาวางสายแล้วเขาก็หายไป นะคะ ข้อความที่เคยส่งหาคุณ ก็ไม่ค่อยจะส่งมาเหมือนเดิม เวลาคุณส่งข้อความไปหาเขา เขาก็ไม่ค่อยจะอ่านด้วยนะคะ กว่าจะเปิดอ่านก็อีกหลายชั่วโมงเลย ทั้งๆที่เห็นแหละว่าคุณส่งข้อความไป แต่เขาเลือกที่จะไม่เปิดอ่าน นะคะ และเขาก็เปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะมาก คราวนี้เรามาดูพลังงานตัวคุณ พลังงานตัวคุณ คุณมีการรอคอย คุณยังรอคอยเขาอยู่ คุณยังรอการติดต่อจากเขามา แต่ในใจคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ทักไปก่อน คุณจะไม่ส่งข้อความไปหาเขาก่อน และคุณก็จะไม่ง้อเขา แต่คุณอยากจะรู้ว่าเขาจะติดต่อมาไหมนะคะ เพราะในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มีประเด็นกันเกิดขึ้นในเวลาเนี้ย ทุกอย่างมันมาจากตัวเขา นะคะ จึงทำให้คุณเลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะไม่ติดต่ออะไรใดๆไป คุณอยากจะทำให้เขารู้ว่าคุณเอาจริง นะคะ คุณพร้อมที่จะตัดเขาจริงๆ ทั้งๆที่ในใจคุณนะคุณค่อนข้างจะคิดถึงเขามาก และตัวคุณเองนะคะ ในใจคุณ คุณก็กลัวที่จะเสียเขาไปนะ แต่คุณจำเป็นที่จะต้องแสดงท่าทีที่เข้มแข็งและแข็งก้าวนะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราเอาจริงนะในความสัมพันธ์นี้ในการที่คุณทำแบบนี้นะคะ ได้ไพ่ The Sun คุณยังมีความหวังดี คุณยังมีความปรารถนาดีต่อเขาอยู่เสมอนะ ใจคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ คุณยังมั่นคงต่อเขาอยู่ตลอดเวลา ใจคุณยังรักเขาอยู่ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็นึกไม่ถึงนะคะว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจได้มากมายขนาดนี้จากสิ่งที่เขาทำกับคุณในตอนนี้ นะคะ คุณทุกข์ใจมาก คุณนึกไม่ถึงนะคะว่าเขาจะเปลี่ยนไป คุณนึกไม่ถึงเลยว่าความรักที่เคยสดใสระหว่างคุณและเขานะคะ ความรักที่มองแล้วมันน่าจะมีอนาคตที่สดใสด้วยกัน แต่ทำไมในวันนี้เขากลับทำร้ายความรักระหว่างคุณและเขา นะคะทำไมเขาถึงได้ทำแบบนี้ ในใจคุณมีแต่การคิดนะคะ พยายามคิดพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง ยิ่งคิดคุณก็ยิ่งสับสนว้าวุ่นใจ ยิ่งคิดคุณก็ยิ่งเครียด ยิ่งคิดคุณก็ยิ่งทุกข์และยิ่งเศร้ามากขึ้น ได้ไพ่6ไม้ค่ะ ได้ไพ่ The Magician ได้ไพ่1ถ้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีความสุขกับความสัมพันธ์ใหม่ๆของเขากับคนคุยใหม่ๆของเขา นะคะ โดยที่ตัวเขาใจเขาในตอนนี้เขาแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเลย หรือไม่ได้คิดถึงอะไรเลย เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะห่าง เลือกที่จะหายไปจากเรา เลือกที่จะไม่ติดต่ออะไรเราเลยนะคะ แต่กลับไปมีความสุขกับคนใหม่ของเขานะ ตัวคุณคิดทบทวนหลายครั้งมาก นะคะ คิดแล้วคิดอีก นะคะ ทบทวนแล้วทบทวนอีกกับสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงต่อไปดี ความสัมพันธ์ที่มีบุคคลที่3เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์ที่เขาไปดึงอีกคนหนึ่งเข้ามา ทำให้คุณต้องทุกข์ใจอย่างมากในเวลานี้นะคะ และความสัมพันธ์นี้คุณยังมีความรู้สึกว่า ถ้าเขาติดต่อมาหรือถ้าเขาติดต่อมาขอโทษ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะ คุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเสมอ นะคะขอเพียงว่าให้หันหน้ามาคุยกัน แล้วเขาก็ต้องรับปากด้วยนะคะว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองนะคะแล้วเขาจะเคลียร์ยังไงกับในเรื่องมือที่3อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากรู้มากๆนะคะแค่รอการติดต่อจากเขามาซึ่งในตอนนี้ในเวลานี้ยังไม่มีการติดต่อพูดคุยใดๆจากเขามาเลย ได้ไพ่เจ็ดไม้ คุณรู้สึกว่าเขาเริ่มมีกำแพงกับคุณนะ การจะพูดการจะคุยการจะติดต่อใดๆหาเขาดูเหมือนว่ายากขึ้น นะคะดูเหมือนว่าเขาพยายามที่จะสร้างกำแพงกับคุณด้วยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการพูดคุยกับคุณนะคะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยถึงในเรื่องของประเด็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาอยู่ในเวลานี้นะคะยังไงเขาก็ไม่คุยกับเรานะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเวลานี้เหมือนเขาเป็นคนที่เริ่มมีกำแพงกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มทำตัวห่างเหินจากคุณมากขึ้นเรื่อยๆถ้ามีการพูดคุยกันนะคะก็จะเป็นการพูดคุยกันแล้วหาข้อยุติไม่ได้เป็นการพูดคุยกันแล้วไม่สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะว่าแล้วคุณกับเขาจะได้มีโอกาสกลับมารักกันเหมือนเดิมหรือไม่ ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ได้ไพ่ The Hierophant ได้ไพ่ The Tower แล้วก็ได้ไพ่อัศวินเหรียญนะคะโอกาสที่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะยากมากเพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังมีความสุขกับอะไรใหม่ๆของเขา นะคะเขากำลังมีความสุขกับความสัมพันธ์ใหม่กับคนใหม่ของเขาอยู่ การที่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกับคุณหรือการที่คุณกับเขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เหมือนแต่ก่อนแล้วก็เรียกกลับมารักกันอีกเหมือนเดิมเนี่ยโอกาสที่จะเป็นไปได้ดูแล้วค่อนข้างจะนิ่งมากนะคะแต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีแนวโน้มนะคะที่ว่าวันข้างหน้าคุณจะมีคนใหม่เข้ามามากกว่า นะคะความรักครั้งใหม่จะเริ่มต้นกับคนใหม่ที่ไม่ใช่คนเก่าค่ะ นะในเรื่องความรักของคุณเพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณกับเขาจะกลับมาเหมือนเดิมดูแล้วอาจจะไม่มีแล้ว นะคะเพราะดูเหมือนว่าเขาได้ตัดสินใจแล้วที่เขาจะเดินหน้าไปที่เขาจะไม่หันหลังกลับมานะคะแต่ตัวคุณนี่แหละคุณจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่คนใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกว่า เขาค่อนข้างชัดเจนและเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาคนนั้นนะคะ โอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคงไม่มีอีกแล้วค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเดินหน้านะคะให้คุณเดินหน้าเพราะว่าความรักที่ดีของคุณกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณค่ะ